สวัสดีครับ พวกเรา 402 กลุ่มที่ 2 นะครับ ประกอบด้วยพลอยมลึงทัศน์เลขที่ 7 นะครับ
แล้วก็เลขที่8ครับ
เลขที่9ครับ
เลขที่ 19 ครับ
ไปดอย
ครับ วันนี้มีโปรแกรม IPSC Microblock จะมานำเสนอนะครับ
บอกข้อเท่าไหร่
ครับ เป็นกิจกรรมที่ 2.1 นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมอะไรครับเพิ่มอะไรครับคุณ
ควบคุม LED ด้วยสวิตช์ครับ
ครับควบคุม LED ด้วยสวิตช์นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ครับส่วนแรกโปรแกรมนะครับ include ipsc.h นะครับ เป็นเชื่อม library นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 นะครับ void main นะครับ เอาไว้ให้
ช่างแปลกใจ
เอาไว้นับเอาไว้ให้โปรแกรมมันอยู่ข้างในนะครับ ส่วน while 1นะครับ เป็น loop วนไม่รู้จบ ส่วน if in underscore a วงเล็บ1เท่ากับเท่ากับ0นะครับ ตรวจสอบการกดสวิตช์ PA 1ว่ากดถูกหรือไม่ครับ จากนั้นนะครับก็มี sleep 200 นะครับหน่วงเวลาประมาณ 0.2 วิ เพื่อการกดสัญญาณ การสัญญาณรบกวนของหน้าสัมผัสสวิตช์นะครับ แล้วก็ toggle underscore d วงเล็บ 7 นะครับ คือสั่งให้ LED กลับมาสถานะการติดดับนะครับ เรามาดูเลยนะครับ
run run
อ๋อ run ก่อนนะครับ โทษครับ
run แล้วคุณเปิ้ม
run แล้วครับ จะเป็นยังไงครับ
มาแล้วครับ มาแล้ว
อ้าว อ้าวอ๋อลองใหม่อีกทีนะครับผมสงสัยสาย USB คงต่อไม่แน่น
bug ครับ bug เมื่อกี้
เอาใหม่ครับ
ไม่ห่วงครับ มาแล้วครับ มาแล้ว
อุ้ยตื่นเต้นจริงๆครับ มาแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดแล้วครับ
รอบนึงนะครับ เออ มาแล้ว มาแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ
มึงก็ใช้โปรแกรมเดิมดี มันเปิดอีกอันหนึ่งไม่ได้
นี่ครับมาแล้ว
มาแล้วครับ run แล้วครับ run แล้วครับ จะเป็นยังไงครับ
สุดยอด
ไปดูเลยครับทุกคน
โคตรกินเมกอะอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ย
มาแล้ว
อู้
ตื่นเต้วครับ
เอาแล้วครับ
กดครับ
ดูเลยนะครับ กดครับ
นี่ครับกด
โอ้โห
โอ้โห
เห็นไฟไหมครับ
โคตรเท่
โอ้โหสุดยอด นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยสีแดงครับ ไฟแดงไฟแดงไฟแดงเลยครับ ไม่ใช่
นี่นะครับ กดแล้วกระพริบนะครับ
จบ จบไป
เห็นนะครับ ดูนะครับ เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อยครับ
จบแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวมันโหลดนาน
วันนี้ 42 กลุ่ม 2 ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับอ้าว